ข้อต่อไปนะครับถามว่า พระใส่หมวกใส่เสื้อ แทนอังสะเนี่ย ดูเหมาะสมไหมครับนะ ถ้าไม่เหมาะสมมีวิธีปฏิบัติอย่างไรครับ ก็เปลี่ยนใหม่สิครับอย่าไปใช้ <laughs> อันนั้นมันใช้ไม่ได้มันของฆราวาสนะครับ และมีอาบัติไหมครับขอให้แง่คิดด้วย
ขอโอกาสนะพอดีเห็นครูบาอาจารย์เขาหลักฐานอยู่ คือกรณีที่ภิกษุมีจีวรหาย ท่านบอกว่าสมัยก่อนผ้าหายากนะครับจินตนาการเอาแล้วกันหายาก แต่ทุกวันนี้อย่าไปอ้างนะครับเพราะจีวรเต็มตู้เลยนะเที่ยว10 ล้อทุกไปหมดนะ ผ้าหายขึ้นมา พระองค์บอกว่าถ้าผ้าหายเนี่ย ก็สามารถใส่ได้ชุดของฆราวาสทั่วไป แต่ถ้าไม่หายไปจับเล่นเล่น เล่นนะครับชุดแต่งฆราวาสเนี่ย อาบัติทุกกฎ เป็นวัตถุนามาสอนามาสะไม่ควรแตะต้อง แต่ถามว่าถ้าเกิดผ้าหายก็สามารถใส่ได้เมื่อเจอบริขารก็ถอดซะแล้วก็ ไปใส่ชุดของพระอันนี้ก็ให้นัยยะในการปฏิบัตินะครับ ฉะนั้นถ้ารู้ว่าอันนี้มันไม่ถูกแล้วมันผิดก็ไม่ควรใช้อีกเป็นเสื้อแต่งของชาวบ้าน
ประหยัดบางทีมันมีปัญหาอย่างนี้ ใช้สีแก่นขนุนสี กากนี่แหละถักเป็นหมวกไปเลย แล้วก็ใช้ ส่วนมากมันไม่ใช่เป็นเครื่องแต่งตัวแบบสีสันอะไรอย่างคฤหัสถ์นะแล้วก็ ตัดใช้สีจีวรใช้สีจีวรพระเนี่ยตัดเป็นเสื้อไปเลย
คือใช้มุ่งเพื่ออะไรฮะมุ่งเพื่อ ผมแนะนำ
เขากันหนาวกันหนาวไม่ใช่ผมมาคนอื่น
แต่เกิดผมสมมติเนี่ย พันเตเนกใส่ชุดนั้นไปบิณฑบาต
ไม่ใช่สิคนอื่นเนื้อกัน
ถ้าใส่บิณฑบาตเป็นไงฮะ ชุดนี้คิดว่าโยมใส่บาตรไหม แต่เป็นสีของพระผ้าเนื้อผ้าของพระก็ตามสีเดียวกับพระก็ตาม แต่ถ้ามันเป็นชุดออกแบบลักษณะดีไซเนอร์ไปทางโลกโลก อันนี้ก็ไม่ควรใช้ ทุกกฎเนี่ย
บางทีเขาใช้ผ้ากันหนาวสีแบบสีผ้าเนี่ยนะ ไอ้แต่เป็นเสื้อกันหนาวเงี้ยเสื้อแขนยาวกันหนาวผมจะเคยเห็น แต่ที่ว่าผมว่ามันผิดก็คือหรือว่าไม่ควรใช้คือหมวกไหมพรมอ่ะ
ครับเหมือนทหารมาพระองค์นะ
แล้วใส่กันหนาวไม่ดี หมวกไหมพรมสีกากเลยอ่ะสีแกงขนุนเนี่ยเขานิยมใช้กันที่เราเห็นเกิดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ถูกวินัยนะ
ครับ ครับ ถ้าไปธรรมโอหลวงพ่อจะสั่งถอด ทันที
ใช่
ไม่ได้นะถ้าว่าจะใส่เพื่อรักษาโรคเวทนาอยู่ในกุฏิไม่ควรออกมา
อย่างนั้นน่ะได้
อันนี้ได้มันในกุฏิท่านนอนแก้ผ้ายังได้เลยใช่ไหม ไม่ได้ผิดใช่ไหมครับสามารถเพื่อใช้เพื่อบำบัดโรคหรือว่ารักษาเวทนาได้ แต่ว่าออกมาข้างนอกไม่ควรใส่ระหว่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ในทำนองนั้นคือถ้าอาพาธเนี่ยแล้วใส่ในกุฏิควร แต่ถ้าเกิดว่าไม่ป่วยแล้วใส่บอกว่าใส่กันหนาวไม่ควรหรอก แต่มันปัญหาส่วนมากจะเป็นหมวก ละอันดับหนึ่งอันดับสองคือเอาผ้าห่มสีกักอะมาตัดเป็นเสื้อ เป็นรูปเสื้ออย่างเงี้ย ก็ไม่ได้
ขอโอกาส อาจารย์มีอะไรเสริมไหมครับ ต่อเลยนะครับ